คุณผู้ชมครับ แน่นอนครับเมื่อวานนี้เรามีเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่มีการอ่านออกไปแล้วนะคุณผู้ชมครับเล่าไปแล้วก็คือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับคือบอกว่าเธอเองเนี่ยเป็นนักธุรกิจสาวนะครับและปรากฏว่าตัวแกเองเนี่ยไปถูกผู้ชายคนหนึ่งครับอ้างตัวเป็นคุณหมอนะฮะแล้วหมอได้เป็นหมอผ่าตัดหัวใจด้วยไปหลอกให้เธอรักนะครับแล้วหลังจากนั้นคบหากันสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า
ค่ะ
หมอคนนี้นะฮะเอาเงินคุณผู้หญิงไปเนี่ยหลายแสนบาทเลย
ค่ะ
นะครับคืออ้างแล้วว่าตัวแม่เขาป่วยเขามีความจำเป็นเหลือเกินที่ต้องใช้เงินเพราะฉะนั้นขอโทษนะจ๊ะเพ่ย
อืม
โอนตังค์ให้หน่อย
อืม
อ่าเมื่อวานนี้ประมาณแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเห็นมีสลิปการโอนเงิน เห็นมีแชทข้อความต่างๆนะคะ ก็อ้างว่าตัวเองเป็นหมอ เดี๋ยวต้องไปสอน เดี๋ยวต้องไปทำบายพาส เป็นคนไข้เด็กอายุ สิบสี่ ปี ก็จะมีแชทนะคะ ตั้งแต่คบกันมกราคม จนถึงช่วงประมาณมีนาเมษา
อืม
ทางคุณเพ่ยเพ่ยซึ่งเป็นผู้เสียหายบอกนะคะ บอกว่าฝ่ายชายโทรมาแนะนำตัวค่ะว่าเป็นอาจารย์แพทย์เฉพาะทางด้านหัวใจจบจากอเมริกา
นั่นไง
เป็นอาจารย์หมอเป็นนายทหารยศพลตรีด้วย
นั่นไง
แล้วช่วงที่ทำความรู้จักกันมีการโชว์ชุดทหารในแบบต่างๆ มีป้ายชื่อทหาร คุณเพ่ยเพ่ยเองหลงเชื่อนะคะ แล้วฝ่ายชายก็บอกว่าอยากใช้ชีวิตร่วมกับเธอ แต่ก็บอกว่าก่อนหน้านี้มีครอบครัวมาแล้ว แต่ว่าหย่าร้างไปมีลูกติดหนึ่งคน แล้วก็มีแม่ที่ต้องดูแล เพ่ยเพ่ยบอกว่าตัดสินใจคบกับแฟนตอนต้นปี หกเจ็ด นะคะ ฝ่ายชายย้ายมาอยู่กับเธอที่บ้าน ค่าใช้จ่ายต่างๆ เธอเป็นคนดูแลทั้งหมด ฝ่ายชายไม่เคยออกแม้แต่บาทเดียว บางทีเธอไปอยู่บ้านฝ่ายชายบ้าง หลังจากนั้นฝ่ายชายแต่งเรื่องมาหลอก อ้างบอกว่าแม่ป่วยเป็นมะเร็ง ต้องใช้ยารักษา แล้วยาที่ใช้เป็นยานอก เป็นเงินกว่า สิบ ล้านบาท ตอนนั้นหมอหมุนเงินไม่ทัน ขอให้เธอช่วยจ่ายให้ก่อน เธอเองก็ช่วยจ่ายให้นะคะ ด้วยความรักหลังจากนั้นเธอบอกว่าหมอกอล์ฟคนนี้ก็สร้างเรื่องราวมาหลอกเงินเธออีกมากมาย หมดเงินไปมากกว่า ห้าแสน บาท เพียงแค่ สาม เดือนที่คบกันนะคะ เธอหมดเงิน แล้วปรากฏว่าพอเธอหมดเงินหมอคนนี้เริ่มออกลายพยายามตีตัวออกห่าง เธอเองเครียดจัดนะคะ เพราะว่ารักมาก กินยานอนหลับเกินขนาด ถูกหามส่ง ไอ ซี ยู ตอนนี้อาการดีขึ้นนะคะ ก็เลยมาค้นข้อมูล ปรากฏว่าหมอกอล์ฟคนนี้ไม่มีชื่อในทะเบียนของแพทยสภาแล้วไปเจอด้วยว่าเขามีประวัติเคยถูกจับคดียาเสพติดตอนปี หกหนึ่งออกจากคุกมาปี
นั่นไง
หกสาม ครั้งหนึ่งเธอเล่านะคะ บอกว่าเธอตามไปที่ออฟฟิศของผู้ชาย เข้าไม่ได้ ให้ช่างกุญแจมาช่วยไข พอเข้าไปได้ไปเจอชุดชั้นในของผู้หญิง ตอนนั้นฝ่ายชายโมโหมากไม่พอใจ คุณเพ่ยเพ่ยบอกว่าเธอโมโหมากนะคะ เอามีดจะแทงหมอกอล์ฟแต่ว่าแทงไม่เข้า หลังจากนั้นถูกหมอกอล์ฟแจ้งข้อหาเพ่ยเพ่ยในข้อหาบุกรุกและพยายามฆ่า แล้วก็ยังมีข้อหา พี ดี พี เอ ด้วย
ซึ่งนอกจากนี้คุณผู้ชมครับยังมีผู้เสียหายอีกรายหนึ่งคุณผู้ชมครับที่ร้องมาที่ทีมข่าวของเที่ยงวันทันเหตุการณ์เหมือนกันนะครับ ชื่อว่าคุณสิทธิ์นะฮะเป็นนามสมมุติคุณผู้ชมครับคุณสิทธิ์เนี่ยเป็นเจ้าของบ้านเช่าย่านประเวศครับที่หมอกอล์ฟคนนี้ไปเช่าบ้านอยู่ครับโดยคุณสิทธิ์เนี่ยบอกว่าตนเองเนี่ยประกาศให้เช่าบ้านเนี่ยนะฮะเดือนละประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน หลังจากนั้นครับก็ได้รับการติดต่อจากนายหน้าบอกว่ามีลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยสนใจและจะเข้าบ้านหลังดังกล่าวนะฮะเป็นอาจารย์หมอจบจากเมืองนอกนะเอาอีกแล้วเนี่ยนะครับตนเองเนี่ยก็เลยมีการตกลงทำสัญญากับหมอคนดังกล่าวซึ่งหมอคนดังกล่าวครับก็แสดงตัวนะฮะแล้วก็บอกว่าผมเนี่ยนะเป็นอาจารย์หมอเฉพาะทางรักษาด้านหัวใจเลย
ค่ะ
ตนเองไม่ได้คิดอะไรนะก็คิดว่าเป็นคนดีคนมีความสามารถก็ไม่ได้สนใจอะไรนะฮะไม่สนใจที่จะนำเอาชื่อหรือประวัติไปตรวจสอบซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมาเช่าบ้านตั้งแต่ปีหกเจ็ดครับช่วงเดือนมกราคมนะฮะแล้วกุมภาพันธ์ก็จ่ายค่าเช่าตามปกติเลยจนกระทั่งเดือนมีนาคมแล้วก็เมษาหมอคนดังกล่าวไม่จ่ายค่าเช่าเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทแล้วตนเองพยายามทวงถามนะครับปรากฏหมอคนดังกล่าวอ้างบอกว่าอ๋อขอโทษนะแอปธนาคารของหมอใช้ไม่ได้
อืม
ก็เลยให้นายหน้าเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนที่หาลูกค้ารายนี้เนี่ยช่วยทวงให้หน่อย นะแต่จนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่ได้รับเงินค่าเช่าที่ค้างไว้เลย คุณสิทธิ์ยังบอกด้วยว่าพอเห็นข่าวว่าคนที่มาเช่าบ้านของตนเองอ้างตัวเองเป็นหมอและมีพฤติกรรมไปหลอกเงินนักธุรกิจสาวตนเองเนี่ยติดต่อแล้วก็ยื่นคำขาดบอกว่าคุณต้องย้ายออกจากบ้านนี้ทันทีหมอกอล์ฟอ้างว่าขอปรึกษากับทางครอบครัวทนายความก่อนนะว่าจะทำยังไงต่อไปเอาฟังเสียงทางฝั่งคุณสิทธิ์เจ้าของบ้านหน่อยครับ
ปล่อยบ้านเช่าก็จะมีนายหน้าพาคนมาดูบ้านบังเอิญได้รายนี้มาสัญญาเช่าหนึ่งปีผมทำทางออนไลน์หมดเลยเบื้องต้นที่นายหน้าแนะนำมาก็บอกว่าเป็นอาจารย์หมอไม่ได้เช็คข้อมูลส่วนตัวเขาเราไม่ค่อยอยากไปยุ่งอย่างชำระค่าเช่าเราก็ไม่มีปัญหาอะไรมาเกิดปัญหาช่วงเดือนมกราคมกุมภามีชำระเลทตลอดฮะพอดีเมื่อวานคุณนายหน้าดูข่าวก็จำได้ว่านี่เป็นลูกค้าเขาก็เลยโทรมาบอกแล้วช่วงระหว่างนี้เราก็ตามทวงเงินเขาอยู่นะครับซึ่งเขาก็จะบอกว่าเขาติดเคสผ่าตัดคือจะติดต่อไม่ได้เลยสองเดือนแล้วยอดทั้งหมดห้าหมื่นบาทเขาแจ้งมาคือระบบธนาคารเขาใช้ไม่ได้ลึกๆผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ยังไม่เห็นความเสียหายในบ้านนะครับแล้วเมื่อคืนที่โทรมาผมขอให้เขาออกเลยไม่ต้องชำระก็ได้ออกให้ขอให้ออกเลย
เนี่ยครับคือเจ้าของบ้านบอกอ๋อคุณไม่ต้องจ่ายเงินค่าช่องค่าเช่าห้าโมงห้าหมื่นไม่เอาแล้วคุณออกไปก่อนดีกว่าบอกไม่เอาแล้วเพราะอย่างนี้มันมิจฉาชีพ
ค่ะ
ว่างั้นนะฮะปรากฏทีนี้ทางทีมข่าวของเรานะครับเพื่อความเป็นธรรมครับก็มีโอกาสได้คุยทางฝั่งของหมอกอล์ฟครับหมอกอล์ฟเนี่ยนะฮะเปิดใจกับทางทีมข่าวบอกว่ายืนยันนะครับตนเป็นหมอจริงๆ ผมเรียนจบมาจากต่างประเทศเลยนะและผมเองเนี่ยรักษาคนไข้ที่ต่างประเทศแต่ผมไม่ขอเปิดเผยนะว่ารักษาเกี่ยวกับโรคอะไรหรือว่าเฉพาะทางด้านไหน ส่วนที่ไทยเองเนี่ยผมเปิดบริษัทขายเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆเพียงอย่างเดียว และตนเองเนี่ยไม่เคยบอกเพ่ยๆว่าผมเป็นหมอนะ แต่จากบุคลิกของผมเองเนี่ยที่เวลาเดินทางไปโรงพยาบาลบ่อยครั้งและเคยพูดคุยกันเกี่ยวกับการรักษาโรคทั่วไปว่าต้องรักษาอย่างไรก็อาจจะทำให้เพ่ยๆเนี่ยคิดไปเองว่าผมเป็นหมอว่าอย่างนั้นส่วนประเด็นที่เพ่ยๆเนี่ยบอกว่าผมเองไปสร้างเรื่องว่าแม่ผมป่วยเป็นมะเร็งต้องใช้เงินซื้อยานอกถึงสิบล้านบาทรวมถึงผมเองเนี่ยยืมเงินเพ่ยๆไปห้าแสนบาทนั้นไม่เป็นความจริง ไม่จริงนะหมอว่าไม่จริง ตนเองเนี่ยไม่เคยบอกว่าแม่เนี่ยต้องซื้อยารักษาสิบล้าน ส่วนเงินที่ยืมก็แค่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองซึ่งการยืมแต่ละครั้งผมมีหลักฐานนะจะมีการพูดคุยในไลน์และระบุว่าเงินจำนวนนี้เป็นเงินยืมว่างั้นนะฮะส่วนที่ยอดเงินสูงถึง
อืม
ห้าแสนบาทผมคิดว่าเพ่ยเพ่ยเนี่ยอาจจะเอาเงินที่เพ่ยเพ่ยโอนใช้ให้ตนเองเนี่ยใช้จ่ายด้วยความเสน่หานั่นมาแนวนี้แล้ว
ค่ะ อืม
ให้ด้วยความเสน่หามาแล้วหรือเงินที่กินแล้วก็ใช้ร่วมกันในฐานะสามีภรรยาเนี่ยเอามารวมกับเงินที่ผมยืมก็เลยกลายเป็น ห้าแสน ผมขอยืนยันว่าเงินที่เพ่ยเพ่ยโอนมาให้ผมเนี่ยให้ด้วยความเสน่หาผมไม่ได้บังคับเพ่ยเพ่ยเสนอตัวโอนให้ผมเอง
อืม
โอ้โหนี่นะฮะ ที่ผ่านมาตนเองเนี่ยทนพฤติกรรมที่เรียกว่ารักแรงหึงแรงของเพ่ยเพ่ยมาเป็นเวลานานแล้ว ถ้าวันไหนเพ่ยเพ่ยโทรมาแล้วผมไม่รับสายเพ่ยเพ่ยจะโทรตามจิกจนกว่าผมจะรับ บางครั้งเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยโทรมาถึงห้าสิบสาย ทั้งนี้หมอก๊อฟยังได้มีการเปิดเผยหลักฐานสำคัญครับโดยเป็นคลิปที่เพ่ยเพ่ยเนี่ยนะฮะบุกไปที่สำนักงานของหมอก๊อฟเมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมาโดยหมอก๊อฟระบุว่าวันนั้นผมมีปัญหากับเพ่ยเพ่ยและบอกเพ่ยเพ่ยว่าขอเคลียร์งานให้เสร็จก่อนแล้วจะไปหาอ่ะดูคลิปนี้หน่อยครับ นี่คือสำนักงานนะฮะ เพ่ยเพ่ยเนี่ยตามไปหานะ
ตอน หนึ่งทุ่มนะคะ
อ่าทุ่มเศษๆครับเพ่ยเพ่ยนี่บุกไปนะ เนี่ยนะครับพยายามจะพังประตูสำนักงานเข้าไปนะครับตอนนั้นเนี่ย หมอก๊อฟบอกตกใจมากเลยเลยตัดสินใจเรียกรปภนะครับให้มาช่วยเหลือเพราะตอนนั้นเนี่ยตนเองอยากทำงานให้เสร็จและไม่อยากคุยกับเพ่ยเพ่ย ตอนแรกรปภก็เชิญตัวเพ่ยเพ่ยดีๆแต่เพ่ยเพ่ยเหมือนจะยอมกลับไปนะแต่สุดท้ายเพ่ยเพ่ยย้อนกลับอีกครั้งหนึ่งจนทำให้รปภเนี่ยต้องเข้ามาควบคุมจนเกิดการฉุดกระชากกันและถีบแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเพ่ยเพ่ยถีบนะฮะ
โอ้ เนี่ยถีบ
นี่ฮะถีบซะแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะ อืม นี่ฮะคุณผู้ชมครับ จากนั้นนะครับรปภเองก็ได้โทรศัพท์เรียกตำรวจนะครับให้เข้ามาเคลียร์สถานการณ์ตอนนั้นตนเองเนี่ยเขาเข้าไปคุยกับเพ่ยเพ่ยบอกให้เพ่ยเพ่ยใจเย็นๆ ตนเองเสร็จงานแล้วจะตามกลับไปทำให้เพ่ยเพ่ยเองเนี่ยยอมให้ตำรวจเนี่ยพาตัวไปส่งขึ้นรถแท็กซี่เพื่อกลับบ้านนะครับ แต่ว่าเรื่องมันกลับไม่จบคุณผู้ชมครับเพราะประมาณสักสามทุ่มกว่าๆครับเพ่ยเพ่ยเองเนี่ยย้อนกลับมาที่สำนักงานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สวมหมวกปิดบังใบหน้าเมื่อมาถึงครับพยายามเข้ามาหาตนเองที่สำนักงาน พร้อมกับเอาเก้าอี้เนี่ยมานั่งขวางหน้าประตูไว้ตอนนั้นเนี่ย ก็ไปหยิบ standee มา
ค่ะ
แล้วทุบประตูกระจกสำนักงานจนแตก แล้วนี่ครับเพ่ยเพ่ยครับเอามีดเนี่ยนะฮะซ่อนไว้ข้างหลังเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับตอนที่เข้าไปในสำนักงานได้แล้วคือกะมาเนี่ยเพ่ยเพ่ยจะแทงซะ
ค่ะแต่ว่าตอนนั้นหมอกอล์ฟไม่อยู่ที่สำนักงานนะคะแต่ว่าภาพวงจรปิดก็จะเห็น
เห็นอยู่
ว่าเพ่ยเพ่ยบุกเข้ามาแล้วก็มีมีดอยู่ข้างหลัง
ครับ เนี่ยนะคุณผู้ชมครับจนกระทั่งประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆนะครับตนเองเนี่ยกลับเข้ามาที่สำนักงาน เพ่ยเพ่ยเองเห็นก็วิ่งเข้ามาหาตนครับพยายามจะพูดคุยแต่ตอนนั้นตนเองเนี่ยได้กลิ่นคล้ายกับเบียร์นะครับซึ่งเหมือนกับเพ่ยเพ่ยเนี่ยดื่มเบียร์มาทำให้ผมเองเนี่ยไม่อยากคุยด้วยเพราะคิดว่าพูดไปเนี่ยคงไม่รู้เรื่องเพราะเพ่ยเพ่ยน่าจะเมา ผมเองเนี่ยตะโกนเรียกรปภให้มาช่วยนะฮะเพ่ยเพ่ยไม่พอใจครับอาศัยจังหวะที่ผมเองเนี่ยหันหลังเอามีดแทงที่หลังผมสามครั้งโชคดีนะฮะมีดแทงผมไม่เข้าเหนียว
ค่ะ
นี่
จังหวะเนี้ยค่ะที่รปภเข้ามาช่วยแล้วก็ด้านหลังในมือของเพ่ยเพ่ยก็ยังมีมีดอยู่ที่หมอกอล์ฟอธิบาย
เออไหนแทงตรงไหนวะไหนดูสิ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมีดอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
มีดอยู่ข้างหลัง
มือขวา
เออแล้วจับจับหมอหันหมอหัน นี่นะ นี่นะไม่ไม่เพื่อเอามีด จ่ออยู่นะ
แล้วนี่
นี่แล้วแทงแล้วแทงแล้วแทงแทงแล้วแต่ไม่เข้าแทงแล้วรปภก็เข้าไปช่วยฮะแทงนะแทงนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะรปภล็อกเรียบร้อย
อืม
นี่ครับแทงแบบนี้นะฮะ โอ้ นี่ครับคุณผู้ชมครับ คือแทงไปสามครั้งครับแทงไม่เข้านะฮะตำรวจเองก็มาคุมตัวเพ่ยเพ่ยไปที่สอนอนะครับปรากฏไปถึงสอนอเพ่ยเพ่ยบอกว่า จริงๆแล้วคือไม่ได้ตั้งใจ เออคือหมอทางตำรวจบอกว่าอยากให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้ซะอย่าไปทำแบบนี้
ค่ะ
ตอนแรกตนเองเนี่ยไม่แจ้งความนะคือหมอบอกไม่แจ้งความเพราะไม่อยากทำร้ายเพราะเคยเป็นภรรยา แต่เพื่อนสนิทของตนเองทราบเรื่องนะครับแนะนำบอกว่าต้องลงบันทึกประจำวันไว้เพราะเป็นเรื่องใหญ่ ตนเองจึงกลับไปลงบันทึกประจำวันนี้เป็นหลักฐานตนเองก็ได้แชทไปขอยุติความสัมพันธ์กับเพ่ยเพ่ยนะครับแล้วก็รับไม่ได้เลยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น หลังจากวันนั้นตนกับเพ่ยเพ่ยเนี่ยก็ได้มีการคุยไลน์กันคุยกันน้อยลงนะฮะคุยบ้างไม่ได้บ่อยจนเพ่ยเพ่ยเองเนี่ยไปร้องเรียนตนที่มูลนิธินะครับแล้วก็เป็นข่าวขึ้นมาตนเองยืนยันนะครับว่าเหตุผลที่เพ่ยเพ่ยเนี่ยไปร้องเรียนตนเองเพราะว่าไม่พอใจที่ผมนั้นตีตัวออกห่างและคิดว่าผมนี่จะกลับไปคืนดีกับภรรยาเก่า
อืม
เนี่ยฮะเอาลองลองเอาเห็นไม่มีชัดนะ
มีแชทค่ะทางหมอกอล์ฟเองก็ได้เอาแชทให้กับทีมข่าวดูด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่
ทำไมหนูไม่กลับบ้าน ทางเพื่อนๆก็ถามทำไมพี่เลิกกับหนูนะคะทางหมอกอล์ฟบอกว่าพี่ทนอีกไม่ไหวแล้ว หนูจ่ายทุกอย่างพี่เลิกกับหนูพี่เหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษทำร้ายเราสองคนพี่ให้หนูจ่ายทุกอย่างเหมือนที่พี่หนึ่งพูดมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องของการที่หนูไม่รู้จักควบคุมอะไรเลยพี่ทำไมไม่คุยกับหนูดีๆหมอกอล์ฟบอกว่าพี่กลัวหนู
อืม เนี่ยครับ
ค่ะ ตอนนั้นพี่หนีกลับบ้านไปนอนซะไม่หนูควรจะนอนควรจะกลับบ้าน ต้องเคลียร์
ต้องเคลียร์ว่างั้นพี่บอกเลิกหนูพี่หลอกเงินหนูใช่พี่บอกเลิกหนูมันยังไม่ใช่เพราะเหตุเหตุผลนั้น อะไรนะนับแต่เหตุผล
แต่เหตุผล มันคือพี่ทนหนูไม่ได้
อ่า พี่หลอกให้หนู ทำบ้านใช่ไหม
รถออฟฟิศ
รถออฟฟิศโอ้โห
อืม
เนี่ยครับ
พี่พยายามที่จะใช้ความอดทนอย่างมากหนูกลับบ้านเถอะ ที่พี่หายไปก่อนคงมีคนอื่นสินะหายไปอยู่กับคนอื่นพี่หลอกเงินเพ่ยพอเพ่ยหมดประโยชน์พี่ก็ทิ้งเพ่ย
โอเคก็คือประมาณแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีแชทที่ทางหมอก๊อฟบอกว่าทางคุณเพ่ยเพ่ยรักแรงหึงแรงถ้าเกิดว่าโทรแล้วหมอก๊อฟไม่รับสายก็คือจะ missed call มาตลอดเป็นห้าสิบ missed call
โอเคเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ อ่ะ พักสักครู่คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะเวลาหมดคุณผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวต้องไปคุยกับโหนกระแสนะเรื่องนี้
ค่ะ
อยากรู้อะไรเดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวเพ่ยๆเข้ามา